ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่การประกาศหมายเลขผู้ที่เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายธิดาส้มโอสูงเนิน 2567 นะครับ มาเริ่มต้นที่ ผู้เข้ารอบคนแรกได้แก่หมายเลข 9 ครับ ทีติมาเจนสิริศักดิ์ครับ ต่อเนื่องไปกันต่อที่หมายเลข 11 ครับ นางสาวมนัสนันท์จันทวิภาคครับ ไปกันต่อที่หมายเลข 16 ครับ นางสาวเจนนิเฟอร์พาคิน และไปกันต่อที่หมายเลข 17 ครับ นางสาวนิตวราเงินบำรุง หมายเลขต่อมาครับ หมายเลข 2 นางสาวปณิสาสุทธิสว่างครับ หมายเลขต่อมาครับ หมายเลข 6 นางสาวสุภัสราสุปัญญาครับ ไปกันต่อที่หมายเลข 10 ครับ นางสาวอรณัฐาฉัตรชมพูครับ ไปกันต่อที่หมายเลข 12 นางสาวรัชนีกรสิงห์ยะเมือง และอีก2คนสุดท้ายจะเป็นหมายเลขอะไรมาลุ้นกัน ไปกันต่อที่หมายเลข 20 ครับ บัวชมพูภูหลักดาน และตั๋วใบสุดท้ายที่จะเข้าไปสู่รอบคีย์บอร์ดของเรา ได้แก่หมายเลข 19 ครับ กนกพรพยุงวงศ์ครับ นี่คือ 10 คนสุดท้ายสาวงาม ธิดาส้มโอหวานอำเภอสูงเนิน 2567 นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ และเราเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีก 10 คนของเราด้วยนะคะ เชิญลงไปพักผ่อนได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ผู้เข้ารอบของเรานะคะ เดี๋ยวน้องพาจะประกาศเรียงตามหมายเลขเนาะ
เดี๋ยวให้สาวงามนะครับเรียงตามหมายเลขเลยนะครับ หมายเลข 2 ครับ นางสาวปณิสาสุทธิสว่างครับ ต่อมาครับ หมายเลข 6 นางสาวสุภัสราสุปัญญาครับ หมายเลข 9 ครับ นางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ครับ หมายเลข 10 นางสาวอรณดาฉัตรชมพูครับ หมายเลข 11 นางสาวมนัสนันท์จันทวิภาคครับ หมายเลข 12 นางสาวรัชนีกรสิงห์ยเมืองครับ หมายเลข 16 นางสาวเจนนิเฟอร์พาคิน หมายเลข 17 นางสาวนิตวราเงินบำรุง หมายเลข 19 นางสาวกนกพรพยุงวงศ์ และหมายเลข 20 นางสาวบัวชมพูภูหลักด่านครับ นี่ก็คือ 10 คนสุดท้าย 10 หมายเลขที่จะเข้าสู่การตอบรอบ keyword ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ และน้องๆทุกคนคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะบอกถึงกฎเกณฑ์ของเรานะคะ อันนี้เป็นรอบ keyword นะคะ เดี๋ยวพี่พาร์ทจะอ่าน keyword เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นว่าน้องจับได้คำว่าอะไร หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ จับได้คำว่าอะไรแล้วตอบไม่เกิน1 นาทีนะคะ ตอบเสร็จเดินลงเวทีไปเลยนะคะ นะคะ โอเค เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโอมปรเมศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะให้เกียรติรับเชิญเรานะคะ มาร่วมเชิญรางวัลนะคะ แล้วก็มอบ keyword นะคะ ซึ่งคุณโอมเนี่ยก็เป็นนักแสดงนะคะ จากช่องเจ็ดสีด้วย ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้หมายเลข2นะคะ หยิบ keyword จากพี่โอมได้เลยนะคะ
สำหรับ keyword ของหมายเลข 2 ได้คำว่า ส้มโอหวานรสดีครับ
ส้มโอหวานรสดีนั่นเป็นสามธรรมค่ะธรรมแรกนั่นก็คือธรรมะ อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะส้มโอหวานของเรามีวิตามินซีที่สูง และใครที่อยากผอมก็สามารถทานได้ส่งเสริมสุขภาพ อย่างที่สองนั่นก็คือธรรมชาติค่ะ เราอยู่ในพื้นที่โคราชจีโอปาร์คนะคะ นั่นแสดงให้เห็นว่าเรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำมีแร่ธาตุไหลเวียนนะคะ นั่นก็คือแร่ธาตุ NPK นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ อินเล็งเห็นว่าส้มโอหวานของเราสามารถผลักดัน GI ได้ และอินอยากจะใช้สิ่งนี้นะคะ เป็นทูตในการประชาสัมพันธ์ two way communication 因为这里是幸福之地，谢谢大家。 I would like to welcome everyone to สูงเนิน Thank you ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบรอบ keyword ของหมายเลข 2 ครับปณิสาสุทธิสว่างครับ มากันต่อที่หมายเลข 6 ครับ สุภัสราสุขปัญญาครับ สำหรับหมายเลข 6 ได้ keyword ว่าส้มโอหวานรสดีครับ
ส้มโอหวานรสดีเป็นสินค้าขึ้นชื่อเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอสูงเนินค่ะ เรามีต้นทุนศักยภาพทางธรรมชาติทำให้การปลูกส้มโอที่นี่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย และรสชาติหวานล้ำเนื้อกุ้งใหญ่ ทุกครั้งที่เราได้ชิม สมองส่วน memory จะจดจำ story ที่ได้มาเที่ยวที่อำเภอสูงเนิน และนี่ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ส้มโออำเภอสูงเนิน ให้กลายเป็นที่รู้จัก และปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วโลก We save this tradition and pomelo not only for us but for our new generation. Thank you. ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือคำตอบของหมายเลข 6 นะครับ ไปกันต่อครับที่หมายเลขถัดไปหมายเลข 9 ทีติมาเจนสิริศักดิ์ครับ สำหรับหมายเลข 9 ได้ keyword ว่าประเพณีกินเข่าค่ำครับ
ค่ะ ประเพณีกินเขาค่ำนะคะ จัดขึ้นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช 2538 ค่ะ โดยความร่วมมือกันนะคะ จากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ชาวอำเภอสูงเนินของเราค่ะ นั่นคือการมาร่วมกินข้าวเย็นด้วยกันที่ปราสาทเมืองแขก พร้อมกับดูชุดการร่ายรำนะคะ ที่เป็นแสงสีเสียงอย่างชุดสีจนาสปุระนะคะ แล้วก็ทุกท่านค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เดินทางมารับชมหรือว่าสัมผัสกับประเพณีกินเขาค่ำด้วยตัวเองเพียงเชื่อว่าทุกท่านจะประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ละคนนะครับไหวพริบดีมากๆนะครับเพราะว่าเร็วมากๆหมายเลขถัดไปครับหมายเลข 10 นางสาวอรณดาฉัตรชมพูครับ หมายเลข 10 ได้ keyword ว่าพระพุทธไสยาศิลาครับ
พระพุทธไสยาศิลานะคะ นั่นคือพระนอนค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมารามนะคะ ซึ่งพระนอนนะคะเป็นพระที่เก่าแก่และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีอายุถึง 1,300 ปีค่ะ เอมี่นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปเที่ยวชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ และร่วมด้วยช่วยกัน อนุรักษ์และรักษาประเพณีนี้ให้อยู่เคียงคู่กับคนไทยไปตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข 11 นางสาวมนัสนันท์จันทวิภาคครับ
ถ้าอยากจะชมปราสาทตำบลโคราชมีดาษดื่นตา ถ้าอยากจะไหว้พระนอนก็บ้านคอน
หมายเลข 11 ได้ keyword ว่าปราสาทหินโบราณครับ
ค่ะปราสาทหินโบราณของเรานะคะ แสดงให้เห็นว่า อำเภอสูงเนินของเรานั้นมีประวัติศาสตร์ที่เป็นมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งเราถือว่าเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม ที่ได้หล่อหลอมประเพณีและวิถีชีวิต และนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทิ้งร่องรอยให้พวกเราเห็นว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ และฝนอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ได้มาท่องเที่ยวปราสาทหินโบราณของเราค่ะ อย่างเช่นปราสาทหินแขกนะคะ ที่มีการจัดประเพณีนั่นก็คือกินเขาข้ามค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญ และฝนเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าฝนจะสามารถใช้ตัวเองในการเป็น spokesperson สร้างความรักความสามัคคีของทุกภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนให้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และทำให้มวลมหาประชาชนของคนทั้งโลก ได้รู้จักของดีของอำเภอสูงเนินของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to สูงเนิน Thank you. ขอบคุณค่ะ
คงจะถูกใจนะครับ สาวงามแต่ละคนนะครับ เสียงเชียร์ดังมากๆเลยนะครับนี่คือหมายเลข 11 ครับ ไปกันต่อครับที่หมายเลข 12 ครับ นางสาวรัชนีกรศรียเมืองครับ
อำเภอสูงเนินแสนอุดม มะเขือเก่าละเขาเลี้ยงโคใช้ ส่วนมะเขือใหม่ละเขาเลี้ยง
สำหรับหมายเลข 12 ได้ keyword ว่าส้มโอหวานรสดี
ใจส่วนมะเขือใหม่
ค่ะสำหรับส้มโอหวานรสดีนะคะ นั่นก็คือของขึ้นชื่อของอำเภอสูงเนินของเรา ที่มีรสชาติหวานฉ่ำและไม่เหมือนที่ใดในโลกนะคะ เป็นสายพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ที่ได้เพาะปลูกนะคะ ในพื้นที่ดินที่เป็นเกษตรอินทรีย์ และเราได้นำเอาน้ำที่เขื่อนลำตะคองนะคะ มารดในต้นส้มโอทำให้ต้นส้มโอของเรานะคะ มีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ และน้องมดเชื่อว่าเราทุกคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาส้มโอของเรา ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ภาครัฐและเอกชนน้องมดเชื่อว่าเราจะสามารถผลักดันส้มโอของเราให้เป็นสินค้า GI ได้ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
หน้ามนและตำบลเสมามีที่นากว้างขวางขุดจิตมีห้วยมีเมือง
และนี่ก็คือคำตอบหมายเลข 12 นะครับ
ต้องนา เก่า
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข 16 นะครับนางสาวเจนนิเฟอร์ภาคิน
คงยางเขามีส้มโอแตงหวานมุงที่เล็กบ้านฉันทำนา ถ้าอยากจะชมปราสาท
สำหรับหมายเลข 16 ได้ keyword ว่าพระพุทธไสยาศิลาครับ
จะไหว้
ค่ะพระพุทธไสยาศิลานะคะคือพระนอนค่ะ มีอายุถึง 1,300 ปีนะคะท่านนอนตะแคงฝั่งขวา ส่วนตัวพระเศียรเนี่ยหันไปทางทิศใต้ค่ะ ส่วนพระพักตร์เนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก เจนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปชมแล้วก็ไปกราบไหว้นะคะ เพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมนะคะ และเป็นวัตถุโบราณนะคะ ที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ หลังจากที่ไหว้เสร็จเจนก็อยากจะเชิญทุกคนเนี่ยมาชิมส้มโอรสหวานอร่อยของอำเภอสูงเนินค่ะ ต่อด้วยไปช็อปผ้านะคะ ที่เป็นผ้าประจำถิ่นของอำเภอสูงเนินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากจะชมปราสาท
และนี่คือหมายเลข 16 นะครับ
ลืมตา
หมายเลขถัดมาครับหมายเลข 17 นางสาวนิตวราเงินบำรุงครับ
ละตำบลเสมา นอนข้านาใสน้องตะไกนางาวแถวนี้แล้วเขามีไรทำเกษตรกรรมไม่ธรรมดา ปลูกอ้อยปลูกถั่วปลูกมันพืชพันธุ์อารามงามตาเศรษฐกิจก้าวหน้าทั้งไรทั้งนาลุ่มเทินอำเภอสูงเนินแสนตก มะเขือเก่าละเขาเลี้ยงโค
สำหรับหมายเลข 17 ได้ keyword ว่าถิ่นเดิมโคราชครับ
ค่ะถิ่นเดิมโคราชนะคะ นั่นก็คือที่นี่ค่ะ ที่อำเภอสูงเนินค่ะ ซึ่งมีชื่อเก่าว่าเมืองโคราค่ะปุระค่ะ ซึ่งมีมาจากคำว่าโคราชกับคำว่าเสมาค่ะ ซึ่งในฐานะที่บิวเป็นผู้เข้าประกวดธิดาส้มโอหวานที่อำเภอสูงเนินนะคะ น้องบิวก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการผลักดัน แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองสูงเนินของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขถัดมาครับหมายเลข 19 ครับนางสาวกนกพรพระอิวงศ์ครับ เห็นแต่ละคนนะครับจะต้องไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ไม่ได้ไหว้พี่โอมใช่ไหม โอเคสำหรับหมายเลข 19 ครับ ได้ keyword ว่าปราสาทหินโบราณครับ
ค่ะ ปราสาทหินโบราณที่สำคัญของอำเภอสูงเนิน นั่นก็คือปราสาทเมืองแขกค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เป็นศูนย์รวมแห่งวัฒนธรรม และเป็นประเพณีอันดีนั่นก็คือประเพณีกินเขาค่ำที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มารวมกันในทุกเดือนเมษาอาทิตย์ที่2นั่นเองค่ะ มันไม่เป็นเพียงแต่โบราณสถานที่สำคัญ แต่มันคือหัวใจของชาวอำเภอสูงเนิน นี่คือสมบัติของชาติ เป็นร่องรอยแห่งอารยธรรม ที่คนรุ่นเก่าได้ส่งทอดมายังคนรุ่นใหม่ นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรฟูมฟักและรักษา A gateway to learn your country, protect culture and protect country ขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบหมายเลข 19 นะครับ และคนสุดท้ายของเราหมายเลข 20 บัวชมพูภูหลักด่านครับ เชิญเลือกได้เลยครับ สำหรับหมายเลข 20 ได้ keyword ว่าถิ่นเดิมโคราช
ค่ะถิ่นเดิมโคราชก็คืออำเภอสูงเนินของเราค่ะ มีชื่อเดิมว่านครราชสีมาค่ะ นครแปลว่าเมืองค่ะ ราชสีมาแปลว่าพระราชาค่ะ ส่วนคำว่าสีมาแปลว่าเขตนั่นเองค่ะ วันนี้อาเองได้มาเยือนถึงถิ่นเดิมนครราชสีมาอารู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ แล้ววันนี้อาเองนะคะ ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากจะเป็นคนโคราชค่ะ เพราะอาอยากจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆค่ะ ที่ผลักดันงานดีๆแบบนี้นั่นก็คืองานส้มโอหวานค่ะ ให้เป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยผลักดันให้ส้มโอของเรานั้นเป็นสินค้า GI Geographical Indication หรือตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อสร้างรายได้มาให้คนในชุมชน ดึงเม็ดเงินเข้าสู่จังหวัด และมีรายได้นะคะ มาเลี้ยงปากท้องคนในชุมชนค่ะไอสัญญาค่ะว่าถ้าหากว่าค่ำคืนนี้ไอได้รับตำแหน่งไอจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเหมือนดั่งบ้านเกิดของไอเอง It's real lady I'm ready for a new change for better quality of life. Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้คือ 10 คนนะ 10 คนที่เข้ารอบของเราในการตอบคำถาม
ใช่ครับ
keyword นะคะเอาละค่ะ ก่อนที่เราจะให้ทุกท่านนะคะ โฟกัสไปที่สาวงาม 10 คนของเรา
อ่า
เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะ กับน้องโอมนะคะ ให้น้องโอมได้ทักทาย พี่น้องชาวสูงเนินแล้วก็ฝากผลงานด้วยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมโอมปรเมศนะครับสวัสดีชาวโคราชอำเภอสูงเนินทุกคนด้วยนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญมาเชิญรางวัลในงานประกวดธิดาส้มโอจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ ทุกคนก็สวยครับสวยเหมือน หวานเหมือนส้มโอที่นี่เลยนะครับก็อยากจะให้กำลังใจสาวๆนิดนึงนะครับอยากให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็แอบเชียร์อยู่ข้างเวทีอยู่ตรงนี้ทุกคนเลยนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวขอให้ฝากผลงานหรือว่าช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับเป็นละครเรื่องคนกล้าท้าชนทางช่อง 7 HD นะครับดูย้อนหลังได้ที่ www.
bugaboo.tv ครับผมแล้วก็ช่องทางการติดตามก็มี IG Instagram ครับ ohmm.prm แล้วก็ Facebook โอมปรเมศครับผมฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องโอมปรเมศศิลปประภาด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องโอ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่อยากไปติดตามน้องก็สามารถไปตามวาร์ปที่น้องได้บอกไป
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ได้มาร่วมงานกับเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะน้องพัทค่ะ สาวงามที่เข้ารอบทั้ง 10 คนของเรานะคะเขาก็ได้ตอบในส่วนของ keyword ซึ่ง keyword เนี่ยมาจากคำขวัญของอำเภอสูงเนินนะคะ
ใช่
ที่บอกว่าถิ่นเดิมโคราช พระพุทธไสยญาติศิลา ธรรมจักรล้ำค่า ปราสาทหินโบราณ ส้มโอหวานรสดี ประเพณีกินข้าวค่ำแดนธรรมวัฒน์ภูแก้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านางงามแต่ละคนมาเนี่ยต้องทำการบ้านนะ
ใช่ก็คือต้องรู้นะครับเกี่ยวกับความขวัญเกี่ยวกับการเพาะปลูกนะครับ
ค่ะ
ของที่นี่ว่าส้มโอเนี่ยเขาเพาะปลูกยังไงนะครับก็ต้องมีการไปทำการบ้านนี่แหละเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังละมุนนะครับที่ทำให้คนที่อยู่ต่างถิ่นได้มาเรียนรู้บ้านของเรานั่นเอง
เดี๋ยวเราจะให้สาวงามทีละคนไปให้กรรมการพิจารณาอย่างใกล้ชิดเลย เริ่มต้นกันที่หมายเลข2เชิญค่ะ
หมายเลข2เดินเลยนะฮะเรียบร้อย
เดี๋ยวกรรมการต่อไปนะคะจะคัด5ถูกต้องไหมคะ คัด5แล้วตอบคำถามอีกนะคะ จบนี่ก็คือเหมือนจบปริญญาเอกนะคะ
ใช่ครับ
ความรู้ลึกนะเพราะเรามาที่นี่เรามาสูงเนิน เรามาที่นี่แล้วเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นเขาบอกว่าเป็นทูตการท่องเที่ยวนะคะ
ใช่
โอเคนะคะ กรรมการโอเคแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
หมายเลขถัดไปเลยครับหมายเลข6นะครับ สุภัสราสุปัญญานะครับกรรมการชอบหมายเลขไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับเมื่อสักครู่ทั้งความสวยที่กินกันไม่ลงตอบคำถามก็กินกันไม่ลงอีกนะครับเพราะแต่ละคนทำการบ้านดีมากๆแล้วก็สมองเนี่ยแล่นปื๊ดแล่นปื๊ดเลยนะครับบอกไปแป๊บเดียวเนี่ยคือ เร็วจริงๆนะครับสาวงามของเรา
ซึ่งเกณฑ์การตัดสินของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของรูปร่างหน้าตา การแต่งกายบุคลิกภาพ ปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ในส่วนของการให้ความร่วมมือกับการทำกิจกรรมของกองประกวดด้วย เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ แต่ละส่วนเราก็มีอยู่แล้วนะคะ การที่เราจะได้ใครสักคนหนึ่งมาเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบต่างๆ ที่สมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ต่อกันที่หมายเลข9ค่ะ ขอบคุณหมายเลข6ด้วยนะคะ
ซึ่งนะครับการแสดงของเราก็จะมีทั้งชุดรำฟ้อนแล้วก็มีการร้องเพลงด้วยนะครับกับแชมป์
ค่ะ
ลูกทุ่งส้มโอไมค์ทองคำปี 2566 วันนี้เขาก็จะมาโชว์2เพลงนะครับให้เราได้ฟังกัน
ค่ะ โอเคค่ะ หมายเลข9นะคะขอบคุณมากค่ะต่อไปค่ะหมายเลข10ค่ะเชิญค่ะ โอเคไหมคะกรรมการโอเคค่ะขอบคุณหมายเลข10ค่ะ
ไปกันต่อที่หมายเลข11ครับ
กรรมการหนักใจแน่นอนนะคะ
แน่นอน เพราะจ้องมากนะครับหาจุดหักคะแนนนะครับไม่ใช่อะไรเพราะตอนนี้คือทุกคนเต็มหมดเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ สวยเหมือนกันหมดแต่ต้องหาความนิดนึงอ่ะนะคะ
ใช่ ใช่หาจุดแตกต่างนะครับเพื่อที่จะคัดเข้า5คนสุดท้าย
เมื่อกี้น้องโอมบอกสวยสวยหวานเหมือนส้มโอเลยก็จริงนะคะ โอเคไหมคะกรรมการค่ะโอเคค่ะขอบคุณหมายเลข11ด้วยนะคะต่อไปค่ะหมายเลข12เชิญค่ะ
โอเคนะครับ
เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าจาก10เหลือ5ใครบ้างจะเป็น top 5 ธิดาส้มโอโอเคไหมคะทีมงานโอเคขอบคุณหมายเลข12ค่ะต่อเนื่องกันที่หมายเลข16ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่นางงามนะครับทุกท่านโชว์ตัวให้ท่านคณะกรรมการนะครับดูทุกครบทุกคนแล้วเราก็จะเป็นนะครับเริ่มต้นที่เป็นการให้น้องๆนะครับเยาวชนของเรานะครับมาโชว์นะครับทั้งการรำทั้งการร้องเพลงโดยจะเริ่มต้นนะครับที่โชว์ร้องเพลงก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นโชว์รำ
โอเคค่ะขอบคุณหมายเลข16ค่ะเดี๋ยวเราจะต่อกันที่หมายเลข17นะคะ มีครบเลยวันนี้นะทั้งประกวดสาวงามแล้วก็การแสดงมากมายเลยใช่ไหมคะน้องพาร์ท
ใช่ ใช่จะเป็นนักร้องนะครับน้องเมี่ยงกรการอัธชัยนะครับมาร้องเพลงแล้วก็ต่อด้วยชุดฟ้อนเต้ยของโรงเรียนสูงเนินแล้วก็กลับมานะครับที่โชว์ของน้องเมี่ยงอีกหนึ่งโชว์นั่นเองเพราะว่านักร้องของเราวันนี้เขาบอกว่า อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับเตรียมมาถึง2โชว์เลยทีเดียว
จัดเต็มเลยนะคะโอเคขอบคุณหมายเลข17มากเลยนะคะต่อกันที่หมายเลข19ค่ะ รวมไปถึงคุณผู้ชมนะคะ นอกจากตรงนี้แล้วนะ ในงานแล้วคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะคะ ร่วมลุ้นร่วมเป็นกรรมการทางบ้านไปด้วยกัน ใครน่าจาก 10 แล้วเข้า 5 ลุ้นไปด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ติดตามกันจนจบเลยนะคะ
กรรมการโอเคไหมครับ
โอเคไหมคะ
ไปกันต่อที่หมายเลข
ขอบคุณค่ะ
20 เลยครับ เรียบร้อยไหมครับท่านคณะกรรมการเรียบร้อยนะครับขอบคุณหมายเลข 20 ครับ และนี่คือ 10 ท่านนะครับที่เราให้ท่านคณะกรรมการเลือกแบบใกล้ๆเลยนะครับเห็นแบบใกล้ชิดเลยนะครับ